สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยนนี่จะพาเพื่อนๆมาย่างปลานะคะทำปลาซาบะย่างซีอิ๊วนะคะเพื่อนๆ เครื่องปรุงก็มี ปลาซาบะนะคะ ซีอิ๊วดำนะคะซีอิ๊วนะคะซีอิ๊วนะคะ แล้วก็มีเนยนะคะเนยเหลวนะคะ ผงกระเทียม เกลือแล้วก็พริกไทยนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ทีนี้ก็จะใส่ เนยลงไปนะคะ ผงกระเทียมนะคะ กะเอาเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ นิดเดียวนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วก็พริกไทย แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เอาไว้ทาตัวปลานะคะเพื่อนๆ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะโรยด้วย ทาให้ทั่วนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้จะมองไม่เห็นกล้องนะคะ ก็จะเอาปลาลงมาวางอย่างนี้นะ ก็จะพอดีได้สี่ชิ้นพอดีเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาทา นะคะ ทาซีอิ๊วนะคะ ทาข้างหลังด้วย ปลาซาบะย่างซีอิ๊วนะคะ เป็นเนื้อปลาซาบะ fillet นะคะเพื่อนๆเป็น fillet นะคะ ที่นี่ก็จะกินแต่ปลาแช่แข็งนะคะปลาสดก็มีนะคะแต่ไปซื้อแล้วมันจะไม่สดนะคะเพื่อนๆมันเป็นปลาสดแต่ว่าซื้อแล้วมันไม่สดนะคะมันไม่สดนะไม่รู้จะพูดยังไงนะคะอันนี้ก็จะใส่ หมดเลยเดี๋ยวค่อยทาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวก็จะเอาไปเข้าเตาอบนะคะ ประมาณในลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ไปเข้าเตาอบกันค่ะ ปลาย่างซาบะนะคะปลาซาบะย่างซีอิ๊วก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ปลาซาบะย่างซีอิ๊วนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนากันทุกคนนะคะ love love ค่ะ